Garage.
Garage, garage two, garage two.
Get out of my way.
Nice one.
Skin ปืนเซตใหม่ของ Valorant ก็จะเป็นแนวการ์ตูนนะ ถ้าใครที่ชอบแนวนี้หรือว่าสะสมแนวนี้อยู่เนี่ย ถ้าอยากเติมก็เติมได้ที่ Coda Shop นะครับ เพราะว่าทั้งถูกรวดเร็วแล้วก็เชื่อถือได้นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมเติมแล้วกดที่ลิงก์ผมด้วยเนี่ย ก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับ
อยู่ตรงคอบบี้หมดเลย ขวากำแพง ขวา อู้
ได้ปะนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ช่างมันเถอะ
Engineer killed. Ciao.
โหดเกินครับ
Bomb buddy out.
One enemy
คุณเลยวิ่งเลยก็ได้นะ
Spike down
หนักมาก
สวยครับ ผมยังเชื่อมั่นในแฟนทอมว่ะ
จัดไป
เดี๋ยวไม่เชื่อมั่นเหรอ
ผมก็ใช้แฟนทอมตลอด
เฮ้ย ได้เหรอ
อืม
ทำไมผมเห็นเป็นออฟอ่ะ ผม
แค่ครั้งนี้แหละ
อ่ะ
เฮ้ยอยู่เอด้วยอยู่เอด้วย มาครับคนที่อยู่ก็หาย ไปเอแล้วมั้ง โอ้
เป็นไงเป็นไง
คุณพัทหนึ่งเซน
จินตนาการสำคัญของความรู้ โฮก้ามันอุ้ยโอ้โห
ผมดูแลมอยู่
เฮ้ยเจ็บ มาร์คหิวไห่น้อย อุ้ย
ไปอยู่นั่นยังไง
เกือบ
จะวิ่งไป
เกือบตาย อ่าโฮก้าเยอะปะ จะปล่อยบอทไป
ตัวเดียว
เข้ายัง
ยัง
มีอีกตัวมีอีกตัวตรงนั้นเลยอยู่ด้วยกันตรงนั้นแหละ
แพนด้า
ฟุตฟุตแพนด้าใช่ฮะอะไรนะมัด
ผมแฟดได้
อ๋อ ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่ชิลได้นะ
เหี้ย เยอะมาก
ไม่ไม่เห็นบีทบีทน่าจะดันดันหลัง
อุ้ยเอาว่ะอุ้ย
เออเก็บเอ็ด
มันจะไปมีใคร
นี่นะ
ที่
โอ้โห โอ้
โห
มันรู้
อ่าห้องน้ำมีตัวห้องน้ำมีตัว
โอ้โห มันรู้ดิตัวกี้แฟดไปอะ
อุ้ยเกมเซนส์มาริโอเหมือนจะแฮกแต่ไม่แฮกเพราะยิงไม่โดน
สุดท้ายเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เร็วรอบนี้ผมมีแผน
เอาว่ามไป
แป๊บหนึ่งไปเอาแอลกอฮอล์ก่อน
โอเคน้ำแผล
อ๋อ
มันรู้ว่าผมแฟงอะดิ
ไม่เป็นไร เครื่อง
ทำได้ไงมันทำได้ไงวะ
ไม่รู้ได้อยู่ได้อยู่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรามาโคตรไวเรามาโคตรไว
ตายหมด
ตาย
ตัวเอง
ตายอีกตัวสวย
ไป
เค
มันเลย
แล้วแปลกๆแล้วบอกเอ้ยมาแล้วสุดท้ายมาแล้วสุดท้าย
มีลองตรงนี้เต็มเลยตรงทัดเนี่ย มีอีกนะมีอีกนะมีอีกนะ
วัด
ขาวเลยครับ
ไปดรอปตรงนั้น
ครับ
เหลือกันเยอะผมไม่วางแล้วกัน
เอามาแบบนี้แปลว่า
เฮียแปลกๆว่ะ
ไม่นี่กันนี่
เล็กโลอะ
ผมไปไหนดีอ่ะ
ผมกู้ให้
หาก็ช่วยกันหา
อุ้ย
เฮ้ย
ผมโชคดีว่ะ เดี๋ยวมันเข้ามาละฮุก้ากำลังจะโดด
หนูวนวกเว้ย
เดี๋ยวผมกำลังสมทบ
ข้างในนั่นแหละ
น่าจะข้างบนแหละฮุก้าน่าจะฮุก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ขาวเลยผมโดนแฟนใครไม่รู้
ชิบหายแล้ว
ขาวเลยผมโดนแฟนใครไม่รู้
เฮ้ยบอย ระวัง ขวาขวาขวา เดินซ้ายละ
Let's go เอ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  มาเข้าเอ
จริงปะเนี่ย
จริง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 
โกหกเปล่า
มันปล่อยรถมาแล้วอุ้ย
โกหกหรือเปล่า
โอ้โหอุ้ยเนี่ยยันชีวิตจริงขนาดนี้
โกหกหรือเปล่า
น่าจะโก น่าจะโกเจ็ดแล้วแหละ
อ๋อโดนเดินยิง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
Ooh, that's going on a highlight reel for sure.
ปิม โอ้ มันโป
โอ้
Prepare for hellfire.
Last player standing.
Nice, one more.
One showers, one shot.
Two showers, one showers.
Spike planted.
Nice
One enemy remaining.
อุ้ย คุณพัดนี่แหละครับเพื่อนผม ชื่อคุณพัดนะครับ
Spike down A.
ชุดเฉยชุดเฉย
มีคนล้อเลียนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้อเลียนหนอ
หลุดเลย
กำลังเข้มๆอยู่หลุดขำเลย
เออเวลาคุณพัดยิงคุณพัดกด control ปะ
อืมแล้วแต่นะ
หรอ
ถ้าสเปรย์ก็กดถ้ายิงทีละ one tap ผมไม่ค่อยกดยกเว้นเป็นพกนะ
มันชินอะ
ติดไปจากเคาน์เตอร์
เลิกกดมากเลยอะ
อุ้ยกดแค่ปืนหรือเปล่าอย่างอื่นไม่กดใช่ไหมยังจีคำไร
มีมือดักด้วยหรอ ว้าว ว้า
Spike down B.
เจอพัด
One enemy remaining.
เฮ้ย
Nice one.
ตายแน่นอนเลย
Headshot, headshot, headshot.
Bastard, this guy. Eh, rotate, rotate.
อ๋อ
Spike down A.
อันติเวน Pushing, pushing, pushing. ยี่ห้อยี่ห้อ
I was pushing.
มีมี
Last player standing. One enemy remaining.
Last guy, punter, default.
Something behind default. Behind, other side, other side.
Backside, backside.
Spike planted.
บีว่ะ fake fake teleport พัดพัดอุ้ย
ยากจุง
บอกแล้วกู้ไหมวัดใจอุ้ย
Nice one.
Nice one.
เฮ้ยมีคนวับ
พัด teleport
เอาไม่ใช่เพื่อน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 
อ๋อเพื่อนอุ้ย
เฮ้ย
A clear, A clear, A
A clear. A clear, teleport, teleport, open, teleport, open.
หนีหนีหนีรถหนีมันเป็นกับดัก
You don't, don't.
One heaven
Uh, heaven.
ชัวร์เลยชัวร์เลยตัวนึง
One heaven, one
ซี ทีตัวนึง
เย่
One enemy remaining.
เออมันเห็น
Don't be, don't be.
On your left.
What the fuck? Where's this guy going?
อยู่ในสโมกอะนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยคุณพานโอ้โห
Nice one.
ไปเลยเหี้ยดูสีอะกำลังจะเงื้อมือ
เสียวเสียวกันหน่อยเสียวกันหน่อย
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say?